จิตโยมจะสงบชีวิตจะก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน นี้ ให้ทำสมาธิให้มาก เห็นการเกิดดับ นะทำแค่นี้พอแล้ว ศีลห้าให้บริบูรณ์มากที่สุด นะ แล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วโยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลย นะ ยศตำแหน่งมาเองเอกลาภปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมดนะ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อย หนี้สินก็จะหมดไปนะอ่าเงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทำสมาธิมากๆอย่างน้อย โยมทำก่อนวันละห้านาทีก็ได้เริ่ม ห้านาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่ง ปั๊บต่อไปเนี่ยโยมขยับไปห้านาทีเช้าเย็น นะ ต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเช้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จก่อนเข้าทำงานก็ห้านาทีนั่งที่โต๊ะทำงานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ <coughs> นะ ต่อไปต่อไป เดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าโยมขยับเป็นสิบนาทีก็ได้ไม่ต้องเยอะนะหรือห้านาทีให้ถี่ๆขึ้นนะต่อไปเนี่ยโยมนั่งได้นานเอง นะ แล้วได้ประโยชน์มาก จะเอาไปใช้งานได้ทุกเรื่องเลย นั้นถ้าคนทำสมาธิมากโยมสังเกตสิโยมนึกอะไรเดี๋ยวมันจะได้ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน นั้น โยมมีเวลาเนี่ยดูหนังดูละครนะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะโยมแบ่งมาสักสิบนาทีห้านาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกคิดซะว่าสิบนาทีนี้เราจะไม่คิดอะไรรู้แค่ลมไหลเข้าไหลออกไหลเข้าแค่เนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากโยม เดี๋ยวดีเอง เป็นเรื่องที่แปลกนะ ใครเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้า นะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิแปดระดับ ผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้ อกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน ยมละให้ได้รีบละรีบทิ้ง นะ แล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้ อยากให้บ้านเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ ผู้เจ้าบอกให้ไปนั่งสมาธิ เจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ ใครเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปวิ่งไปหาอาจารย์ไหนให้ยุ่งยาก อยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาท ไม่เสียเวลา นอนก็ภาวนาได้พระองค์บอกเลยว่าภิกขุแม้นอนอยู่ แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ยเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเดือดแค้นขึ้นมา เธอก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละ
ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา อย่าเลยวักกลิ ประโยชน์อะไร
อย่างท่านสอนภิกขุจะนั่งยังไง ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบนั่งคูขาเข้ามา ไม่ได้บอกว่าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาขา
นับเป็นบุญอย่างยิ่งของพวกเรา ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แม้ไม่มีโอกาสพบองค์พระศาสดา แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า